โอ้โหมาอัปเดตให้นะครับบางแสน ใครบอกน้ำใสครับมีแต่โคลน
กิเลสแท้ๆเลย
นี่นะที่โคลนนะ ใครบอกว่าน้ำใส ไม่ใช่นะ ดูในเพจทำไมใสดูในนี้ทำไมไม่ใส คือมันเป็นช่วงน้ำลงครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่น่านะดูนะดำ น้ำดำ เป็นขี้เลน นะ ไม่ใสนะฮะมาแวะดูนะครับเพราะว่าใสไม่ใส แต่คนมาเล่นเยอะมากเลยนะแต่น้ำดำมากเลย ใครบอกน้ำใสนะฮะ เนี่ย ใสตรงไหน เนี่ยขี้เลนเนี่ย เป็นขี้เลนเนี่ย ไม่ใสนะ บางแสนนะน้ำเล่นน้ำขี้เลน มันเป็นเหมือนน้ำโคลน เนี่ยเป็นโคลน หรือมันเป็นเฉพาะวันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่วันนี้มาเห็นเป็นแบบนี้นะฮะ